ตกแต่ว่าก็ไม่ถึงกับหนักใช่ไหมครับเนาะ วันที่6ที่7ที่8เนี่ยฝนตกหนักแต่ไม่ท่วมนะ แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกนิดเดียวแต่น้ำท่วม เยอะเหมือนกันนะครับเนาะ คือเขาบอกน้ำทะเลมันหนุนนะป่านะ ตรงบางบ่อนะครับนะท่านผู้ชมนะ นี่แหละครับนะน้ำ จากหลายๆที่นะครับบางทีมันหนุนขึ้นมานะครับเนาะ ก็ตรงนี้ชาวสมุทรปราการนะครับเนาะ เรียกว่าหนักนะครับนะวิกฤตสาหัสนะครับเนาะท่านผู้ชมนะ <laughs> สู้ๆนะครับป๋าเนี่ยครับท่านผู้ชมนะอันนี้น้ำเข้าไปในบ้านเลยนะครับผม เข้าเลยเนาะแต่ก็ยังมีไฟฟ้าใช้อยู่นะครับเนาะครับผมนี่ครับเนาะ คือถ้ายังมีไฟฟ้าใช้มันก็พออยู่ได้ครับแต่ถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยโอ้โห ลำบากเลยนะเนี่ยแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องไฟเหมือนกันนะ <laughs> สวัสดีครับ นี่แหละครับเนาะ นี่ครับมา โอ้โหครับเรียกว่าเนี่ยครับท่านผู้ชมนะ ผมจะ เรียกว่าผมก็หยุดนิ่งไม่ได้นะครับนะผมบางทีเนี่ยผมยืนอยู่นิ่งๆก็ไม่ได้นะครับนะเพราะว่า <laughs> ถ้าเรายืนอยู่นิ่งครับนะมันท่วมหมดนะครับนะมัน <laughs> คือถ้าไม่ออกไปหน้าปากซอยหนึ่งเนี่ย ท่วมหมดนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับเรียกว่าท่วมหนักนะครับนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับท่านผู้ชมนะ <laughs> เดี๋ยวผมนะครับนะแล้วผมจะไปทะลุซอยไหนวะ <laughs> แล้วเดินมั่วนะครับนะสวัสดีครับนี่ครับเนาะอันนี้ก็เป็นร้านค้า
ซอยไหนนะพี่
ฮะ
ไปซอยไหน
ก็ไปเรื่อยๆครับถ่ายทอดสดใน YouTube
อ๋อถ้าออกเนี่ยเลี้ยวซ้ายขึ้นได้หมด
ขึ้นได้หมดนะอ๋
ขึ้นหน้าวัดได้หมด
อหน้าวัดได้หมดครับนะตรงนี้ก็ไปถึงหน้าวัดได้นะพี่เนาะ สมมติตรงไป
พี่จะขึ้นตรงนี้ข้างหลังเดินเกี่ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยตรงบ้านสีฟ้าเป็นซอยพี่ก็ออกซ้ายไปเลย
สีฟ้านะครับ ซ้ายมืออ๋อขอบคุณมากครับเนาะ
จะออกหน้าวัดพอดี
เป็นไงพี่ฝนตกแล้วน้ำท่วมขายของได้ไหม
ก็พอได้
พอได้อยู่นะครับเนาะ นี่แหละครับเนาะก็ยัง
มันก็มาเร็วปีนี้มาเร็ว
วันนี้มาเร็วด้วยนะครับคือ
รอบแรก ลาปีแล้วสองรอบ
วันที่6ที่ 7ที่8น้ำไม่ท่วมแต่วันนี้มาท่วมวันที่10ตอนเช้า คือท่วมตอนเช้าเลยใช่ไหมพี่
เช้าวันเดียวกับของปีที่แล้ว
อ๋อของวันเดียวของปีที่แล้ววัน10อ๋อวันที่10นะครับเนาะ
วันที่10
ปีที่แล้วน้ำก็ท่วมอย่างนี้นะครับเนาะ
วันที่10พอดี
วันที่10พอดีนะครับปีที่แล้วปี64ปีนี้ก็
ปีที่แล้วของเดือนปีที่แล้ว
65เรียกว่าวันเดียวกันปีเดียวกันนะครับเนาะเอ้ยคนละปีนะครับ
กันยา ปีเดือนเดียวกัน
เดือนเดียวกันนะครับวันเดียวกันนะครับนะวันที่10 เดือนกันยานะครับนะ
ที่เดียวกัน 10
คนละปีนะครับเนาะ
ลองยกนะ
ครับขอบคุณมากครับนะนี่ ครับคุณโดวี่ครับถ้าน้ำหนุน
เพราะปีที่แล้วมันที่เดือนรอบแรก
นะ
แล้วก็รอบสองก็ขนาดนี้
โอ้โหนะครับพี่ก็
ปีนี้รอบนี้รอบแรกก็แรงหนักเลย
รอบแรกแล้วหนักเลยนะ นี่
ครับ
ซื้ออะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เลิกงานหรือว่าไปทำงานครับเนี่ย
มาส่งพนักงาน
มาส่งพนักงานนะนี่ครับนะ ก็เป็นพนักงานบริษัทนะครับนะส่ง นี่ <laughs> โอ้โหนะ นี่ครับนะ นะครับนะคูโบต้า นี่ไว้ใจได้คูโบต้า <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมนะ ครับ นี่ครับนะ นี่ครับนะ ก็ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับเนาะขอบคุณมากนะครับเนาะ ก็ติดตามได้ใน YouTube นะครับช่องโสกพระนะครับเนาะครับติดตามได้นะครับช่องโสกพระนะครับเนาะ ครับใน YouTube ขอบคุณครับ ไปต่อครับนะนี่นั่งครับนะ <laughs> สวัสดีครับนี่ชาวบ้านนะครับเนาะ นี่กล้วย ไปต่อนะครับนะไม่รอนะครับนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่รอนะครับนะเพราะว่า ถ้าผมรอที่นี่นะครับเนาะก็อย่างที่บอกครับนะ เรียกว่าก็ท่วมเหมือนเดิมนะครับนะ <laughs> ไปที่ไหนก็ท่วมเรียกว่าครึ่ง คือต้องบอกยิ่งกว่ารังสิตนะครับนะเมื่อวานที่ผมไปรังสิตเนี่ย เรียกว่าวิกฤตอยู่แล้วครับนะมาเจอที่นี่นะครับมาแต่เมื่อวานนี้ที่ผมไปรังสิตเนี่ยคือไม่ได้ไปตามหมู่บ้านลำคลองนะครับนะแต่ที่เนี่ย ไม่ได้ว่าอยู่ลำคลองนะครับนะ ชาวบ้านก็อยู่แบบตามถนนใหญ่ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหนะครับท่านผู้ชมนะนี่ เรียกว่าวันเดียวกันนะครับนะวันที่10เดือนเดียวกันครับกันยายนครับนะ คนละปีนะครับ64กับ65นะครับนะ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นครับที่นี่นะครับเนาะ บางบ่อนะครับนะอำเภอบางบ่อตำบลบางบ่อนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับนะอดุลนะครับรายงานสดที่ช่องโศกพระนะครับตอนนี้ เรียกว่าสุดๆนะครับนะในรอบ1 ปีเต็มๆนะครับต้องบอก1 ปีเต็มๆนะครับนะ นี่